นมัสการครับหลวงปู่หลวงปู่อยู่วัดไหนครับ
วัดมาบเหียง
วัดอะไรนะครับ
วัดมาบเหียง
ตำบล
ตำบลหนองโพงอำเภอศรีมหาโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี
โอ้วัดหลวงปู่ได้ยินว่าโอ้โหสร้างให้ญาติโยมมีความสะดวกสบายใจเลย
มีห้องขี้ห้องน้ำเสร็จในตัว
ครับ เห็นหลวงปู่พูดธรรมะนี่มันตรงดีนะครับ อยากให้หลวงปู่
บางคนมาขี้ก็ไม่ล้างเลย
ครับ ผมอยากให้ปู่พูดเรื่องการประเคนนะครับการพระกับโยมประเคนของน่ะ การประเคนของให้พระเนี่ยครับ ที่ถูกต้อง
มันต้องจับสองมือ ยกให้พ้นพื้น ไม่ใช่ตูดให้เหมือนให้หมาให้หมู พระกระเสือกไปโยมเกิด พระกระจาดโยมจับไม่รู้ประเคนใคร
โอ้โยมนี่ต้องประเคนสองมือ
ใช่ต้องยกให้พ้นจากพื้นไม่ใช่ตุ๊ไปซื่อ
อ๋อ
ไม่ใช่พระกับหัวเข่าตุ๊เอา
โอ้ นี่คือการประเคนของที่ถูกต้อง
พระจะต้องรับสองมือเหมือนกัน
โอ้พระก็ต้องรับสองมือเหมือนกันใช่ไหมครับ
รับสองมือ
ครับที่ถามหลวงตาไม่ใช่อะไรที่เห็นมาเนี่ย ข้อที่ไม่เป็นกันผมคิดว่าคงจะ
บางทีก็โยมตูดไปกับพระกันเอาหัวเข่าตู้เอาเลยก็มี
ที่เป็นอย่างนี้ก็เพราะว่า
เพราะพระขี้เกียจ
พระไม่บอกโยมใช่ไหมหลวงตา
พระไม่รู้เรื่อง พระไม่รู้วินัยเอาแต่ความมักง่าย
ทำยังไง
ไม่รู้ว่าองค์ประเคนเป็นยังไง มั่ว
โอ้
บางทีก็ยกประเคนทั้งโต๊ะ บอกมันไม่ใช่ยกประเคนทั้งโต๊ะโต๊ะใหญ่ทำไง โต๊ะกว้างๆ2 เมตรจะยกไหวบ่ <laughs> คนเดียว
โหถ้าลักษณะนี้ก็โทษโยมไม่ได้ใช่ไหมหลวงตา
พระก็บอกว่าโยมประเคนทีละถ้วย มันไม่ได้มากมายแต่เขาใกล้องค์ไหนก็ประเคนองค์นั้น3 ถ้วย4 ถ้วย5 ถ้วยรับประเคน ไม่ใช่ประเคนถ้วยเดียวหมดแล้วทั้งโต๊ะไม่ใช่
เพราะลักษณะนี้ที่ผมถามนี่ ผมไม่เคยได้ยินว่าใครจะพูดบอกว่าวิธีประเคนของกับพระสงฆ์เนี่ยไม่มีใครพูด ไม่มีใครบอกเหมือนหลวงตาพูดไงครับ ผมเลยมานึกว่าเอ๊ะถ้าอย่างนี้จะโทษโยมผิดโยมก็ไม่ผิดนะพ่อไม่รู้ใช่ไหมครับ
โยมไม่รู้ถ้าพระไม่บอกมัน ก็ตูดให้ซื่อๆนะอ้าว บางทีมาวางเอาได้หลวงพ่อนี่เดินหนีไปเลย
อืม
พระแพ็คมาวางปุ๊บ ไปแล้ว บางทีโยมไม่ คุมพระเป็น10 โต๊ะมันจะมาประเคนอยู่องค์เดียวให้ยังไง
อืม
องค์อื่นจะได้ฉันป่ะ เพราะฉะนั้นเวลามีงานเนี่ยเขาต้องให้มีพระไปรับประเคนไว้ก่อน ทุกโต๊ะทุกโต๊ะรับประเคนไว้เพราะพระส่วนใหญ่มากับข้าวที่ทานได้เลย เขาจะทำอย่างนั้น เวลามีงาน
เวลามีงาน
ที่ของในโต๊ะเนี่ยต้องประเคนไว้ก่อนแล้วก็พระที่มาร่วมไม่ต้องมารับประเคนอีกไง
โอ้ถ้ามี
จะง่าย
มันจะง่ายกว่า
ก็จะมี พระ เป็นประจำโต๊ะแล้วก็รับประเคนไว้ รับประเคนเสร็จแล้วก็พระที่มาก็ นั่งประจำเลยโต๊ะละ5 องค์6 องค์ก็นั่งไปเลย
โอ้อย่างนี้จะง่ายเนาะหลวงตาเนาะ
มันจะง่าย
มันจะไม่วุ่นวาย
ไม่ใช่รอมาให้เต็มโต๊ะทำประเคนให้ย้อนจะประเคนตรงไหนเลยพระเต็มหมดแล้ว
เพราะว่าพระนั่งเตรียมแล้วไม่มีช่องที่จะประเคน
นะ บางทีมีแต่โยมผู้หญิงเนี่ย
ครับ
จะเข้าประเคนยังไง
โอ้ถ้าเป็นงานใหญ่ๆต้องให้มีองค์พระไปรับประเคนไว้ก่อน
เขาจะจัดไว้9 รูป 10 รูปไปรับมีหน้าที่ไปรับประเคน
ครับ
ก่อนจะถึงเวลาฉัน
อืม นี่เป็นความรู้
ประเคนทั้งน้ำทั้งอาหารเรียบร้อยไว้หมด
ครับ
ถ้วยจานวางให้ถูกต้องหมด นั่นแหละ หน้าที่ของเขาเรียกภัตตุเทศ ผู้รับของแทนสงฆ์
อืมถ้า
ถ้าไม่มีเนี่ยก็ ถามว่าประเคนได้ยังโต๊ะนี้ ยังบางทีฉันไปแล้ว พวกไม่รู้ก็จะว่าประเคนแล้ว
อืม ครับ เนี่ยเป็นประโยชน์นะหลวงตาเป็นประโยชน์มากเลยระหว่าง
นั่นแหละ
อุบาสกอุบาสิกาและพระสงฆ์สิ่งที่หลวงตา
มันต้องรู้
อธิบายวันนี้ถ้ารู้เนี่ยจะได้ไปปฏิบัติกัน
นั่นแหละมันต้องปฏิบัติถูกต้อง
ครับถูกต้อง
ไม่ใช่มาจับ ต่อกันประเคนถ้วยเดียวจบมันไม่ใช่
ครับ
ของธรรมยุทธ์เขาจะไม่ทำกันแต่ของวัดบ้าน แต่อันเดียวกันแล้ว
แต่ที่จริงวัดไหมวัดบ้านหรือธรรมยุทธ์ก็ต้องทำสมควรทำเหมือนกันทั้งหมด
การรับประเคนมันอันเดียวกันหมด
อันเดียวกันหมด
อย่างนั้นจะสวดนะโมทำไมล่ะ
ครับ
คือไม่สวดพุทธังไปเลยหรือมันนะโมอยู่
อืม
ไปเอสมันต้องตั้งนะโมก่อนไง
การรับประเคนของจะไม่แยกแยะว่าธรรมยุทธ์หรือวัดบ้าน
เนี่ย ส่วนใหญ่นะ เขาจะแตะถ้วยเดียวกันแล้วเลยนะ
ครับที่ผมเห็นอย่างนั้นแหละ
ส่วนใหญ่วัดธรรมยุทธ์ก็เหมือนกัน
ครับ
ไอ้พวกมักง่าย
ผม พอดีผมถึงถามหลวงตาไงว่าเพื่อจะเป็นประโยชน์กับพระสงฆ์องค์เจ้าก็ดีผู้ที่บวชเข้ามาในศาสนาอุบาสกอุบาสิกาที่ผู้จะปฏิบัติกับพระสงฆ์ก็ดี
อย่างที่เก่าๆของอยู่ในวัดเนี่ย ผลไม้เกิดอยู่ในวัดเนี่ย ไปเก็บมาฉันเองเลยก็มี เนี่ยมันไม่ถูกต้องมันต้องให้โยมเอาให้ ไม่ใช่พระไปเด็ดเอาไว้เอง
โอ้แม้แต่ผลไม้ในวัดนี้ใช่ไหมหลวงตา
จะไปหยิบมาคือพระเครื่องฉันของที่รับประเคน ไม่ใช่ว่าไปหยิบเอามาเองมาฉันได้
โอ้แม้แต่ในบริเวณวัดเราก็ช่าง
มันยังไม่ได้รับประเคนไง อย่างมะม่วงเราจะต้นปุ๊บเนี่ยเห็นเนี่ยถ้าอยากฉันก็อาโยมเก็บให้หน่อยเก็บไปประเคนให้หน่อยไม่ใช่ว่าไปเก็บเอาเอง
โอ
ไม่มันก็แล้วกันเนาะ
้
มะขามหวานหมดนี่พระจะไปเก็บเอาเองมาฉัน
ไม่ใช่ว่าวัดตัวเองเราไปเก็บมาได้เลย
ไม่ได้
อืม
มันต้องมีคนเอาให้
ครับ กรณีไม่มีคนเอาให้ก็ไม่ควร
มันก็ฉันไม่ได้เหรอเนาะถ้ากินของที่รับไม่รับไปรับประเคน
อืม อืม
มันก็ต้องอาบัติ
ถ้าคำว่าต้องอาบัติแล้วก็ปลงอาบัติเราก็ได้ในหลวงตา
ปงจะปงทุกวันอยู่บ่
โอ้
ตื่นเช้าไปเก็บมะม่วงมาฉันตอนบ่ายมา แสดงอาบัติพรุ่งนี้เช้าไปเก็บมาอีกแสดงอาบัติทุกมื้อที่วันนี้
โอ
เกิดอ้ยู่องค์เดียวให้ใจไปปงกับไผ่วันนี้
โอ้
เบิดเขาตายหมดเหลือผู้เดียวให้ไปปงกับไผ่วันนี้
อืม
ไปเห็นมะม่วงค่อยอันนี้ก็ม่วงค่อยอันนั้นก็ม่วงค่อยยกมากินไม่ได้ ไปคอยเฝ้าอยู่ เป็นเป็ดเลยเป็ดเฝ้าต้นมะม่วง
<laughs>
อันนี้ก็มะม่วงชั้น อันนี้ก็ต้นมะขามชั้น
เพราะอยู่ในวัดฉัน
เดี๋ยวพระโยมเขาจะว่ามึงแดกเบิดอยู่บ่มันไม่ได้ร้อยหน่วยหมดตัวนี่ <laughs> มึงจะแดกเบิดอยู่บ่
<laughs>
<laughs> กูจะให้แก้วมาให้
ไม่ผมไปมาหลายจังหวัดหลายสถานที่น้องตา
เอาแค่หน่วยสองหน่วยก็จะคักแต่แล้ว
น้องตาครับ ผมไปมาหลายวัดหลายจังหวัดหลายสถานที่กับพ่อครูอาจารย์ผมเพิ่งเห็นลักษณะที่ว่า เป็นการพูดง่ายๆก็ได้ว่าเทศนาธรรมแบบง่ายๆ สำหรับผู้ที่มาครูบาอาจารย์
บางทีของเยอะๆนี่โอ้ยห่วงอันนี้ก็ของฉันอันนั้นก็ของฉันใครไปใกล้ก็ไม่ได้ต้นม่วงเพิ่นนั่น
ครับ
คอยส่อง
อืม
มันจะเด็ดไหมเนาะมันมา <laughs> จ้อง
แต่กรณีอย่างนี้หลวงตาสมมติว่าผมมาเห็นวัดนี้สมมติว่าเป็นวัดหลวงตาผมเห็นมะม่วงต้นเนี้ย ถ้าผมอยากว่าหลวงตาครับผมขออาจจะสมมติว่าขนุนลูกเนี้ย หลวงตาครับผมอยากได้ขนุนสักลูกถ้าหลวงตาบอกว่าเอาเลยโยมเนี่ยเอาได้ใช่ไหมครับ
เอาเลย นั่นก็เอาได้เลยเนาะถ้าเพิ่นนั่งเฉยอยู่อย่าไปเอาได้นั่นเดี๋ยวค้อนมา
โอ้ถ้านั่งเฉยเนี่ยไปเอาคือเป็นกรรมด้วย
จะเจอค้อนเพิ่นแล้วถ้าเพิ่นนั่งเฉยอยู่จะเพิ่นให้ไม่ให้
โอ้ เออ
เผลอๆเพิ่นเหลียวหาหนังสติ๊กแล้วนั่น ห่วยบักนี่มันมาจังไดคือบ่ฮู้กันเพราะเทื่อที่บ่เอาบักมีน้อยใหญ่กูล่ะ
อืม
จะเจอหนังสติ๊กแล้ว
ถ้าเอาโดยไม่รับอนุญาตก็เป็นเปรตเหมือนเดิม
โอ้ยมันก็ของสงฆ์เนาะ
ของสงฆ์
ต้นไม้ทุกต้นในวัดเป็นของสงฆ์เนี่ย
ครับ
จะมาขอไปทำฟืนอยู่บ้านก็ไม่ได้แล้วต้องขออนุญาตถึงจะเอาไปได้เลย
อืม
ไม้ทุกชิ้นที่เศษไม้ที่ทำเหลือก่อสร้างเนี่ย ต้องขอเดี๋ยวถ้าไม่ขอเนี่ยมาเก็บเอาไปเลยไม่ได้เด้อ เพราะมันเป็นของสงฆ์
เป็นของสงฆ์
บางคนก็ขอปูนครึ่งถังเวลาพระทำกุฏิปูน
ครับ
บางที่ไม่บอกหรอกมาขอกับช่าง ช่างไม่ใช่เจ้าของเนี่ยนั่น
โอ้ ขอกับช่างก็ไม่ได้เพราะช่างไม่ใช่เจ้าของ
ช่างไม่ใช่เจ้าของช่างมันก็ไปรับจ้างเนี่ยนั่น
มารับจ้าง ถ้าพระสงฆ์ข้าเจ้าว่าเอาไปเลยโยมคู่สองคู่ไม่เป็นไร
ก็ให้ได้
ให้ได้
แต่ถ้าให้มันจะมาเอาบ่อยได้เบิดบ้านได้ปะเนี่ย
อืม
บัดนั้นก็เอาได้กูก็เอาได้เว้ย
ครับ
โอ้ยปูนวัดตัวนี้ วัดกับวัดกูคือกัน
โอ้ โอ้
กระสอบหนึ่งมันจะทำวัดได้สัก เท่าไหร่บ่เดี๋ยวคนนั้นก็ครึ่งคุคนนี้ก็ครึ่งคุเอา
อืม
กูก็จะไปอุดอ่องไว้กูจะไปอุด บันได กูจะไปยาเสา
เอ๊ะหลวงตาเขาระหว่างการสร้างโบสถ์กับสร้างศาลาเนี่ยอันไหนสำคัญกว่ากันครับ
ศาลาจะประโยชน์มากกว่า เพราะคนทั่วไปก็ได้ใช้ศาลาเนี่ยทำปุ๊บ เพราะว่าโบสถ์เนี่ยมันจะใช้ตอนบวชตอนลงปฏิโมกข์แค่นั้นเองแต่ศาลามันต้องใช้ทุกบุญต้องอยู่ในศาลาหมด กฐินผ้าป่า งานศพงานอะไรอยู่นั่นหมด
ครับ
ถวายสังฆทาน อยู่นั่นหมด โบสถ์นี่ไม่จำเป็นก็ไม่ได้ให้ไปใช้นะ
ไม่จำเป็นไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับโบสถ์
ก็เป็นกุฏิพระเจ้าเนาะ สำคัญพระเจ้าได้โบสถ์เนี่ย
โอ้โบสถ์ไม่จำเป็นใช้ไม่ได้
ถ้าไม่ใช่สังฆกรรมจะเป็นไม่ให้ไปใช้โบสถ์นะ
โอ
จะไปฉัน้ข้าวอยู่ในโบสถ์ไม่ได้นะ
ครับ
จะไปเลี้ยงเพลในโบสถ์เนี่ยไม่ใช่นะ ต้องเลี้ยงอยู่ศาลา
อืม
ไม่ใช่ว่า มาจะขอถวายเพลในโบสถ์ ว่า บ้าบ่
โอ้ระหว่างการสร้างโบสถ์กับศาลานี่ศาลาสำคัญกว่า
ตายสงมากกว่า
ได้อานิสงส์มากกว่า ครับ
เพราะว่ามันจะมีแค่งานบวชงานลงปฏิโมกข์แค่นั้นเดี๋ยวที่ไปใช้ในโบสถ์
ครับ
กฐินพระป่าสังฆทานอะไรอยู่ต้อนรับพระเถระอะไรก็อยู่ศาลาหมด เพราะของใช้ส่วนใหญ่มันจะอยู่ศาลาโบสถ์จะมีอะไรล่ะก็มีแต่พุทธรูปก็กระถางธูปเชิงเทียน
ครับ
ใจกันดอกไม้แค่นั้นอยู่นั่น ของใช้ของสอยมันอยู่ที่ศาลา
ครับ
ส่วนใหญ่
อานิสงส์มากกว่าก็ว่าได้
มากกว่า
แล้วก็ประโยชน์มากกว่า
ความพร้อมมันอยู่นั้นแล้วใครจะมีโบสถ์โบสถ์มีส้วมไหม
ไม่มีครับ
นั่น ในกำแพงแก้วใครไปสร้างโบสถ์สร้างส้วมไม่มีไหมไม่มี
ไม่มีครับ
นั่นแหละกุฏิพระพุทธเจ้า จะไม่มี
ครับ ถึงสร้างไว้เราไม่ใช่พระอุปัชฌาย์เลยมันก็ไม่มีประโยชน์ใช่ไหมครับ
ไม่มีประโยชน์
อืม
แล้วก็มีนิยมไปสร้าง ส้วมในโบสถ์น่ะ
ไม่เคยเห็นครับไม่เคยเห็น <chuckles>
เพราะเป็นสงครามสีมาจะมีส้วมได้ยังไง
ครับ
เกิดเวลามีบวชอยู่เกิดคนเข้าไปขี้ทำไง
อืม
พวกสังฆกรรมมันก็ ไม่ถูกต้อง บางทีมีบวชหน้าคนเข้าไปขี้อยู่ในโบสถ์เอาแล้วเสียสุขามสีมา กรรมนั้นก็เป็นวิบัติ
เอ๊ะอย่างในอุโบสถในโบสถ์เนี่ยพระเข้าไปนอนได้ไหมครับ
ได้
ได้
ก็ไปอยู่เวรอยู่ยามดูพุทธรูปแหละ
อ๋ออยู่ได้เหมือนกัน
อยู่ได้
สำหรับพระสงฆ์
แต่จะอยู่ประจำไม่ได้
โอ้แต่อยู่ประจำไม่ได้
ไม่ได้ไปนอนกลางคืนหนึ่งสองคืนอย่างนี้ได้แต่นอนประจำอยู่นั่นไม่ได้ เดี๋ยวขยะเต็มที่หอมมาม่าเพียบ
โอ้
ก้นบุหรี่เพียบ ถ้าอยู่มา 3 เดือนนี่
อืม
ซองมาม่าเต็มแล้ว
อืม
ยัดเข้าใต้อาสน์มั่งยัดเข้าข้างพระประธานมั่งพอถึง3 เดือนนี่ โอ้
โอ้เหตุผล
ซองมาม่าเพียบเลย
โอ้เหตุผลที่ว่าไม่ให้ไปอยู่ในโบสถ์
เพราะคนมักง่ายไปเดี๋ยวสูบบุหรี่ก็โยน
ครับ
เคี้ยวหมากก็โยนกินมาม่าก็โยนเดี๋ยวเอาไว้นี่ก่อน ลงไปกลับมาเอาไว้นี่ก่อน พอถึง3 เดือนให้จังไหนวันนี้
ครับ
อัญญะเลย
หลังจากความจำเป็นของศาลาแล้วภายในวัดเนี่ย ห้องน้ำก็สำคัญมากใช่ไหมครับ
ห้องน้ำสำคัญที่สุด วัดเนี่ยถ้าขาดห้องน้ำก็จบ
ถือว่าถ้าในเขตที่ว่าเป็นที่รวมของสาธุชนเวลาเป็นบุญเป็นงาน
มันก็ถามหาห้องน้ำก่อนแหละ
สำคัญที่สุดก็คือห้องน้ำใช่ไหมครับ
มันก็ถามหาห้องน้ำก่อนเลย
ครับ
เวลาคนมาถึงวัดเนี่ยห้องน้ำอยู่ไหน
ครับ
เขาจะถามเลยเขาไม่ถามกุฏิเจ้าวาดหรอก
ครับ
เขาจะถามหาห้องน้ำอยู่ไหน
ศาลาห้องน้ำแต่ที่สำคัญคือห้องน้ำสำคัญที่สุด
ห้องน้ำเราจะถามก่อน
ครับ
เขาไม่ถามหรอกกุฏิเจ้าวาดอยู่ไหนคะเขาไม่ถามหรอก
พอจอดรถแล้วก็ต้อง
ถามว่าห้องน้ำอยู่ไหน
ไปปลดทุกข์ซะก่อน
มาทางไกลจะถามห้องน้ำอยู่ไหนคะ
มีหน้าผมได้ยินว่าวัดหลวงตาเนี่ยสร้างห้องน้ำมาเพียบเลย
ก็ซ่อมแหละ
ครับ
ซ่อมของเก่า
ซ่อมห้องเก่ากี่ห้องครับหลวงตา
ซ่อม5 ห้องของเก่าที่เขาทำไว้นั่น10
5ห้อง
กว่าห้องแต่มันอุปกรณ์มันชำรุดหมด
ครับ แต่ก็ซ่อมทั้งหมด
ก็เลยมาซ่อมของเก่าของโบราณ
ครับ
ที่มันเป็นฝาคอนกรีต
ครับ
แล้วก็เป็นหัวระบบธรรมดาไปเปลี่ยนเป็นชักโครกหมด
ครับก็ค่อยซ่อมไปเรื่อย
ไอ้ตัวนั้นก็ไม่ซ่อมหรอกไว้งั้นแหละไว้เป็นอนุสรณ์
ๆครับ ครับ
คนไหนมันอยากขี้ก็ไปขี้มันมีน้ำด้วย
<laughs>
สายมันก็ทำพังหมดไอ้ฝักบัวมันก็ ไม่รู้ไปไหนหมดสาย
ผมเห็นหลวงตาพูดธรรมะเนี่ยมันฟังง่ายดี ขออนุญาตหลวงตา ตั้งแต่บวชมาเนี่ยหลวงตาได้กี่พรรษาแล้วครับกี่ฝนแล้ว
ได้41 พรรษา พระเณร8
ยัง41นี่ยังไม่รวมเณรใช่ไหมหลวงปู่
เณร8 ปีพระ41
เป็น49ปัจจุบันนี้ ถ้าผมไม่ถามนี่สาธุชนจะไม่รู้นะครับนี่ว่าเป็นพระมหาเถระ มหาเถรานะเถระ นี่แหละครับ ท่านอยู่ง่ายพูดง่าย
บางทีไม่เคยรู้หรอกว่า
ไม่เหมือนกับพระมหาเถระ
บางคนก็ว่าพระหนุ่มพระน้อย กูบวชมึงเกิดกันยัง <laughs> ในอำเภอก็ ท่านบวชตั้งแต่มึงยังไม่เกิดนะเนี่ยมึงรีบทำให้ท่านเลย <laughs> ถ้าไปติดต่อทางอำเภอ ท่านบวชมาตั้งแต่ยังไม่มึงยังไม่เกิดนะนี่
ผมดู หลวงตาเนี่ยหรือหลวงปู่เนี่ยเป็นพระที่เรียบง่ายติดดินจริงๆครับ ปฏิปทาเนี่ย
บางคนไม่รู้หรอก
ครับ
บางคนก็เริ่มเพิ่งบวช
ครับ
อยู่บวชมาปี24บวชพระ บางทีก็พวกนั้นมา กี่พรรษาพนะ
ครับ
แล้วคุณกี่พรรษา17นู้นเป็นนางกำเนิดนู่น <laughs> นั่นนั่งใกล้ๆเนนนู่น เป็นอะไรเป็นเจ้าอำเภอบ่หลังจากอำเภอก็นั่งกับเนนนู่น
ครับ
ก็อาจจะจังหวัดจะมากราบกูเลย
<laughs> แต่ว่าหลวงปู่นี่เป็นคนที่ไม่ชอบยศถาบรรดาศักดิ์
ไม่เอา
ไม่เอา
ตอนนั้นเขาจะให้ตอนพระพุทธเจ้า เขาจะให้พระครูสัญญาบัตรบอกให้คนอื่นไปก่อน ไม่เอาหรอก
เหตุผลที่ไม่อยากได้มันเพราะอะไรครับหลวงปู่
เพราะเราอยู่กับพระเถระผู้ใหญ่เนี่ย ถ้าเวลาไม่สมควรไม่ควรไปรับ ยศถาบรรดาศักดิ์ ไม่สมควรถ้าเขาไม่ให้เนี่ยเดี๋ยวเขาจะมาขายให้เนี่ยอย่าไปรับ มันไม่เลื่อนหรอก
อืม
พระครูที่เขา กรณีพิเศษมามันจะไม่เลื่อน
ครับ
เขาเรียกพระครูส้มหล่น
ครับ
ถ้าบรรดาพระครูสัญญาบัตรปุ๊บเนี่ย3 ปีมันจะต้องเลื่อนชั้นขึ้นชั้นตรีชั้นโทชั้นเอก
ครับ
ถ้าพระครูส้มหล่นมันจะไม่เลื่อนมันจะอยู่นั้นบล็อก ก็อยู่แค่นั้นแหละ ตำแหน่งก็จะไม่เลื่อน
ครับ มันไม่สำคัญสำหรับการปฏิบัติธรรมใช่ไหมหลวงปู่
แล้วทุกวัน ใช่ มันไม่มีความจำเป็น
ไม่มีความจำเป็น
บางคนไปซื้อเอาบุญตา
ครับ
ซื้อพัดยศ
ที่บวชเข้ามาคือเพื่อ ศึกษาในพุทธศาสนาแล้วก็เพื่อ บอกสิ่งที่มันถูกต้องแก่ญาติโยมสาธุชนใช่ไหมครับ
นั่นแหละแค่นั้นมันไม่มีความจำเป็นกับ
ครับ
ชีวิตพระหรอกยศถาบรรดาศักดิ์
ถ้าคิดอย่างหลวงปู่ได้เนี่ยก็แสดงว่าการเล่าธรรมะหรือญาติโยมจะเข้าถึงง่ายสิครับก็ได้ความรู้อย่างที่ผมมาขออนุญาต
คือไม่ต้องไปซื้อไง อย่างพัดยศเนี่ยไม่ใช่ถูกๆนะ
อย่างผมมาขออนุญาตขอ อัดวิดีโอหลวงปู่ไว้เนี่ยหลวงตาไว้เนี่ย ผมคิดว่าอย่างหลวงตาเนี่ย จะเป็นพระที่ว่า พระสงฆ์ที่พรรษาสูงมาก ที่เราก็อยู่ติดดินพูดง่ายๆญาติโยมเขาก็จะได้มีความรู้ไงครับ
อย่างยศถาบรรดาศักดิ์อย่างพระธานุกรมเนี่ย พัดนะอันหนึ่ง 7,000 8,000 นะ
ครับ
ถ้าพระกุศลญบัตรเนี่ยเป็นหมื่น
ครับ
ราคาเป็นหมื่นนะพัดนั่น ไม่ใช่ถูกๆเลย
ทำไมต้องมีราคาครับหลวงปู่
อ้าว ในท้องตลาดไม่มีขายเด้
อ๋อ
มันไม่มีขายทั่วไปเด้ไม่ใช่ตาลปัตรพัดยศเนี่ย
ครับ
มันจะต้องไปสั่ง ถ้าตาลปัตรอันนึงก็250 บาทตรงไหนก็มีขาย
โอ
แต่พัดยศเนี่ย
้
มันต้องไปสั่งในสั่งทำแบบนี้แบบนี้แบบนี้ใช้ดิ้นแบบไหนที่มันจะทนสวยงาม ถ้าตาลปัตรไปซื้อไหนก็ได้250
ครับ โอ้นี่ก็เป็นความรู้อีกด้านหนึ่ง
แต่พัดยศเนี่ยมันไม่ใช่ได้มาง่ายต้องพระราชทานจากในหลวงนะ
ครับ
ต้องมีพระบรม พระราชโองการแต่งตั้งผู้นี้ผู้นี้เป็นพระนี้พระนี้พระนี้ มันจะต้องผ่าน จากสำนักพระราชวังนะ
ครับ
ไม่ใช่ว่าจะเป็นพระครูได้เลยได้บวชมา
ครับ
ต้องมีความดีความชอบพอสมควรนะ
อย่างหลวงปู่บวชมาเนี่ยเป็นพระมหาเถระเนี่ยเฉพาะ พระเนี่ยก็41 พรรษาแล้วหลวงปู่มีของดีบ้างไหมครับ
ก็มีของครูบาอาจารย์ที่แจกมาเลย
อ๋อแต่สำหรับตัวหลวงปู่เองนี่ไม่เคยคิดว่าจะทำเอง
ไม่เคยทำ ไม่ทำ เอาแต่ของครูบาอาจารย์ก็เต็มคุแล้ว
ครับเหตุผลที่ว่าไม่ทำของตัวเองเนี่ยพรรษาเยอะนี่
คือมันไม่มีความจำเป็นไง
เพราะอะไร
เพราะทำมันจะต้องลงทุนตัวเอง แล้วไปแจก ใครจะมาซื้อ
อืม
เอาเหรียญออกมาเอาเหรียญละ 7-8 บาทต้นทุนมันเนี่ย
ครับ
จะมาขาย7 บาทคือเก่ามันจะได้ไหมล่ะ
เห็นพระบางที10 พรรษา9 พรรษาก็อย่าออกลงออกเหรียญเพราะอะไรขายตัวเองกินเนี่ย
เฮ้ยตายเยอะแล้ว ตายเยอะแล้ว
ทำไมครับหลวงปู่
ไม่รู้แหละภาษาสองภาษาก็ออกเหรียญมาตายเลยออกปีแรกปีที่สองตายเลยมี
ขายตัวเองกินใช่ไหมหลวงปู่
ใต้นั่นอยู่ศรีสะเกษนั่น
ครับ
ออกเหรียญรุ่นเดียวหนึ่งตาย
มันต้องพรรษาถึงหนึ่ง
มันต้องมีคนนิยม
คนนิยม
ไม่ใช่ว่าจะออกมาขายสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้หรอก
อืม
ก็มีองค์หนึ่งนั่นเขียนตะกรุด
ครับ
เอง
ครับ
ไปหาขาย ไปดูกยาเบื่อตายอยู่ร้อยเอ็ด ถูกยาเบื่อ
พระใช่ไหมครับเนี่ย
พระรอง พระ
อ๋อ
เล่นของ หาเหล็กไหลหา งาช้าง ไปได้หนายช้างตัวเมียมาถือไปอุดรเขาหลอกไปเหมารถไปทุกวันทุกวัน
ครับ ครับ
สุดท้ายเขาหลอกไปทางร้อยเอ็ด
ครับ
ไปใส่ยาเบื่อ
ครับ
ตายก็เอาศพกลับมาบ้าน น้องบอกจะมาต้องไปเผาให้
หมายถึงว่าเดินผิดทาง
ผิดทาง
ผิดทางไม่ใช่ทางสัมมาทิฏฐิ
คือมันไม่จำเป็นหรอกของงานของขังครูบาอาจารย์แจกนี่กันเหลือเฟือแล้ว
ครับ ครับ
อย่างหัวหน้าปุ๊บเนี่ยอย่างน้อยได้10 เหรียญเอา
ครับ
แจก10 องค์ก็ได้100 เหรียญแล้วเนี่ยเอาไปที่เก็บตรงไหนไปเนี่ยเป็นคู่เลยนะมึง ถ้าไป20 งานเนี่ยเอางานละ10เนี่ย
อืม ครับ
มัน200 เหรียญหมดเลยนั่น
ครับ
เป็นคู่ จะไม่มีที่นอนแหละไว้แต่เหรียญ
โอ้บางที่ที่จะออกเหรียญออกอะไรคือจะมีสานุศิษย์มาขออนุญาตเท่านั้นถึงจะขังใช่ไหมครับ
เขาจะขายหาเงินไอ้ที่ออกน่ะ
โอ้
จะหารายได้
จะหารายได้
บางองค์ละ999หรือก็องค์ละ1,009 บาท
อ๋อก็บอกไปว่าจะมาสร้างนั้นสร้างนี้ก็ว่าไป
นั่นแหละที่จริงไม่ได้สร้างหรอกเสายังหายเลย
อืม <laughs>
ค่าเสาหมื่นยังหายเลย
หลวงปู่ก็พูดตรงไปนะครับพูดตรงไปพูดตรงไป
ศาลาจะทำอยู่108 เสาที่จริงทำอยู่17 เสาก็มี
ไม่หลวงปู่ก็พูดตรงไปครับไม่เป็นไรครับเพราะว่าอย่างน้อยๆออกเหรียญอะไรมาวัตถุมงคลก็ยัง
โยมตอนละ 12,000นะเขามานับดู
<laughs>
อ้าวชื่อหนูไม่เห็นมีล่ะกูฝังไว้ข้างล่างนู่น
หลวงปู่พูดตรงไปครับแหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวด้วยกันนะโอ้โหหลวงปู่เห็นอย่างนี้พูดแรงไป
แล้วชื่อหนูไม่เห็นมีล่ะหนูบริจาคมา12,000กูฝังไว้ใต้ถุนเสานู่น
เอาอีกทีนึงครับเอาอีกทีเป็นทางการขออนุญาตชื่อปู่และวัดแล้วก็ที่อยู่นะครับ
ขนาดป้ายยังไม่ ชื่อพระบดีกาสมยงสุธรรมโมวัดมาบเหียง หมู่10ตำบลหนองโพงอำเภอเสือโพธิ์จังหวัดปราจีนบุรี โทรศัพท์ 0625466690
ศูนย์อะไรนะ
062
062
546
546
6690
6690ปู่อะไรที่เขาเรียกกันครับ
พระสมยงพระอาจารย์สมยง
พระอาจารย์สมยงครับดูนะครับที่ผมเดินทางไปกับพ่อแม่ครูบาอาจารย์มา รอบประเทศก็ว่าได้ครับไปงานต่างๆ ผมมาเจอหลวงปู่ท่านเนี่ยพระอาจารย์สมยงนะครับไม่ใช่พระอาจารย์แล้วครับแก่แล้วครับปู่สมยง41 พรรษาเฉพาะ เป็นสามเณรอีก8ท่านปฏิปทาของท่านนี่ พูดเหมือนกับ นะครับพูดเหมือนกับว่าติดดินจริงๆครับแล้วก็ไม่ถือตัวถือตนไม่ถือยศถาบรรดาศักดิ์ แล้วก็คำพูดคำสนทนาธรรมของท่านเนี่ย ท่านจะพูดง่ายๆเป็นพระที่เรียบง่าย หายากครับพระสงฆ์อย่างนี้ หายาก ก็ถือว่าเป็นบุญวาสนาของผู้ที่จะเข้ามาชมก็ดี ผมมาที่ วัดพรหมเสนาราม ตำบลโคกปีบอำเภอศรีมหาสด
สี
มโหสถจังหวัดปราจีนบุรีมาในงานพระราชทานเพลิงศพของพระครูอุดมธรรมโมภาสนะครับ ก็ได้มาสนทนาธรรมกับ หลวงปู่ บุญยงใช่ไหมครับ
สมยง
หลวงปู่สมยง นะครับ พระหลายองค์นะครับที่มาทั่วราชอาณาจักร แต่บังเอิญ ผมมานั่งดูท่านแล้วท่านเอ๊ะพระองค์นี้ทำไมดูเรียบๆง่ายๆ พอดูพรรษาท่านแล้วจริงๆเป็นพระเถรามหาเถระนะครับ41 พรรษาครับ ตอนที่ท่านบวชผมยังไม่เกิดเลยก็ว่าได้นะครับ <laughs> นี่ครับ
บวช 1808
หากชาวปราจีนบุรีกบินหรือใกล้ๆอยากจะไปขอพรบารมีจากท่านนะครับ ท่านก็ไม่ได้ว่าสร้างโบสถ์สร้างศาลาแต่ไปเอาธรรมะกับท่าน ของดีของท่านก็คือธรรมะนะครับ ได้คุยสนทนาธรรมกับท่าน ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลนะครับสำหรับเขตปราจีนบุรี ครับท่านอาจจะมีของวัตถุมงคลของครูบาอาจารย์ก็อาจจะมีครับ มีแน่นอนครับ แต่ท่านจะเน้นเรื่องความจริงของชีวิต นะครับ ท่านบอกว่าโกหกคนอื่นมันโกหกได้แต่โกหกตนเองมันโกหกไม่ได้ ครับ
หนังสติ๊กมาลองเหรอ
ครับ <laughs> สำหรับคลิปนี้
ขังบ่
เราก็ขอหยุดไว้แล้วก็
ถ้าขังหนังสติ๊กมาลองเขาไม่ถูกนี่
ขอกราบ ขอบพระคุณหลวงปู่สมยงนะครับ หลวงปู่สมยงใช่ไหมครับปู่โอ้โหแล้วต่อไปถ้าผมมาทางนี้ก็ จำผมนะครับปู่นะเผื่อมาหาปู่เด้อเอ้ยเองเป็นใครวะ <laughs> ครับกราบนมัสการครับปู่ครับขอพรปู่นะครับ ปู่ให้พรหน่อยครับให้พรลูกหลานทั่วราชอาณาจักรนะครับ
อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังพลัง
สาธุติดตามตอนต่อไปนะครับ